วันที่ 9 มีนาคม พุทธศักราช 2565 นายพศวีร์ สมใจ ปศุสัตว์จังหวัดนครราชสีมา มอบหมายให้กลุ่มส่งเสริมและพัฒนาการปศุสัตว์ ร่วมกับสำนักงานปศุสัตว์อำเภอจักราช ออกติดตามงาน และเยี่ยมเยียนเกษตรกร สมาชิกโครงการธนาคารโค-กระบือ เพื่อเกษตรกร ตามพระราชดำริ ประชุมชี้แจงโครงการให้เกษตรกรรายใหม่ ที่ขอรับลูกตัวที่ 1 เพศเมีย อายุ 18 เดือน ซึ่งเกษตรกรรายเดิม ส่งคืนให้กับโครงการธนาคารโค-กระบือ ตามเงื่อนไขของสัญญา จำนวน 15 ตัว และประเมินราคาขั้นต่ำลูกโคเพศผู้ตัวที่ 1 จำนวน 6 ตัว โดยได้รับความร่วมมือจากพี่น้องเกษตรกรในพื้นที่เป็นอย่างดี ณ วิสาหกิจชุมชนธนาคารโค-กระบือบ้านใหม่โนนเต็ง หมู่ 5 ตำบลหนองขาม อำเภอจักราช จังหวัดนครราชสีมา
ผมณรงค์ชัยพรหนองแสนครับ ผมเป็นประธานกลุ่มบ้านใหม่นนเต็งครับตำบลหนองขามอำเภอจักราชผมก็ได้ตั้งกลุ่มมาเมื่อปี 2562 ขอขอบคุณท่านที่บริจาคโค-กระบือให้เกษตรกรลูกกลุ่มของธนาคารโค-กระบือครับผมก็ขอขอบคุณมากครับ แล้วก็ขอบคุณ ปศุสัตว์จังหวัดและอำเภอครับผม ขอขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมวสุพลนันกระโทก ก็ได้เข้าโครงการพระราชดำริเป็นเกษตรกรรับโค-กระบือมาเลี้ยง ก็ได้ลูกคืนให้ทางกรมปศุสัตว์ไปต้องขอขอบคุณกรมปศุสัตว์ที่มีโครงการดีๆมาให้กับประชาชนให้มีโอกาสได้ต่อยอดได้นำโค-กระบือมาเลี้ยงก็ต้องขอขอบคุณปศุสัตว์จังหวัดและก็ปศุสัตว์อำเภอและก็หน่วยงานของรัฐทุกภาคส่วนนะครับก็ต้องขอขอบคุณมากครับ
ผมนายมงคลกลิ่นหอมเป็นสมาชิกกลุ่มเลี้ยงโคกระบือของบ้านโนนเต็งหมู่ที่ 5 ตำบลหนองขามอำเภอจักราชจังหวัดนครราชสีมาได้รับกระบือจากกรมปศุสัตว์เมื่อวันที่ 9 มกราคม 2563 รับมาก็ได้เลี้ยงดูอย่างดีเหมือนได้คำปฏิญาณตนว่ารับดูแลอย่างดีไม่ทำผิดกฎของกรมปศุสัตว์ที่แนะนำไว้และขอขอบคุณผู้ที่มีจิตใจบริจาคกระบือตัวนี้ผมขอขอบคุณ เป็นอย่างมากณโอกาสนี้ด้วยครับขอขอบคุณครับสวัสดีครับ